ไหนมันถูกมันยากก็อดไปนี่แหล้วปลูกผักปลูกหญ้านี่แล้วขาย
อืมแม่นบ่น้องอยากได้รถถีบบ่โอ้น้องอยากได้รถถีบ
แปดปี ได้รถถีบตั้งใจเรียนบ่
คันได้รถถีบนี่ไป
อ่าสบายดี
โดยสบาย
สบายดี
สบายดี
โดยสบายด
โดยสบายด
อียู่พร้อมหน้าพร้อมีตา
เนาะ
สบายดี
อืม
อยู่กันหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่มาฮอดมาถึงเข้ามาแล้วก็
อยู่ตามท้องไร่ท้องนาคือเก่า
โดยอยู่ตามตรงให้ตรงง่ายแหละเพื่อนชานก็ยังบ่แล้วบ่ทั่ว
โดย
ความทุกข์ยาก
โดย
อันว่าขออนุญาตถามชื่อเด้อ
โดย
อ่าชื่อชื่อแม่หยังก็
ซื้อแม่จัน
แม่จัน
โดย
มีลูกจักคนนี่
มีลูกสี่คน
โอ้มีลูกสี่คนเนาะ
โดย
แต่ว่าลูกแม่
ลูกเพิ่นกาเป็นครอบไผ่ขั้วมั่นแหละเบิ่งกันบ่ได้
โอ้และและทั้งพ่อไว้จ้ะ
โดย
พ่อก็เสีย
อยากนอนไปจักเนาะ
โอ้พ่อเสียไปแล้วเนาะ
อยู่นอนเนี่ย
โดย
โอ
นี่
้และอันผู้นั่นเนี่ยชื่อหยังก็
ซื้อบ้าน
ชื่อสาบานเป็นลูกที่เท่าไรของแม่นะ
โดย
ลูกที่สอง
โอ้คนที่สองเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นได้ลูกจักคนแล้วนี่
สาม
อันนี้ลูกสามคน
สามคนแล้วโอ้
โดย
พ่อไปใส่ละ
อืม
พอ
พ่อพ่อฟังอ่ะ
พ่อเพันทิม
ทีมเติงนะ
โอ
เอ้า
บ่มีผัว
พอทิม
้
โดย
โอ
ผัวทิม
้
ปัจจุบันนี้คือว่าเป็นแม่ห้างบ่น่ะ
คือปัจจุบัน
โดย
โอ้จักคนลูกละสามคนเนาะ
สาม
ที่ว่าผู้ชายมีบ่มีแต่ผู้หญิงบ่
ผู้ชายเล่นผู้ชายผู้น้อยนะ
โอ้ผู้หญิงสองคน
ผู้นี้ก็แม่นบ่สีเหลือง
โดย
มาเพิ่นถูกบ่นะ
อืม
โอ้ใช้ผู้หนึ่งเนี่ยคือว่าสามคนผู้หนึ่ง
ผู้หนึงอยู่ผู้อยู่เทิงเถียง
โอ
เถียง้
ชื่อชื่อหยังลูกแต่ละคนผู้ที่สองเนี่ย
ซื้อแป้ง ผู้ที่สองนี่นางกูเป้ผู้ที่สามเท่าเต้
โอ
เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เนาะ
้
แต่ว่าเขาอยู่หักเพิ่นบ่มีรถถีบไปคะไปโรงเรียนเลยเพิ่นเลยยาเลยหยุด
โอ
หยุด
เมื่อใดขี้ข้านย่างไปก็บ่ไป
้
โดยเมื่อยเนาะมันไกลเนาะ
โดย
เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่ที่หากเพิ่นยัง
เข้า
เข้าปอใดแล้วเนาะนี่
เข้าโรงเรียน เข้าปสอง
เข้าโรงเรียนปสอง
เข้าบ้านน้อยนี่บ่โคก
โดย
โอ
มันไกล้เนาะมื้อใดข้านก็
มือใดข้านก็บ่ไป
ข้านย่างไปก็บ่ได้เมื่อประมาณนี้
มีแต่มือเช้ามาให้ใช่แม่แม่บ่มี อยากให้
อยากได้รถถีบเนาะ
เคี้ยวให้แต่แม่ชื่อรถถีบให้แม่สิเอามาใช้ลูกแม่สิเอามาแต่ใช้
โอ้เพิ่นยังได้ถีบไปโรงเรียน
เห็นได้ อยากได้รถถีบ
แบบว่าอยากเรียนอยู่แต่ว่าบ่มีรถถีบ
อยากเรียนอยู่หังบ่มีรถถีบ
ย่างไปว่ามันไกลเนาะแม่เนาะ
ยาง
โอ
ได้มันนี่ได้เทิงอย่างนี้
้ ถือว่าผู้เดียวเพิ่นนี่บ่เรียนผู้เอื้อยบ่ได้เรียนบ่
เอื้อยบ่ได้เรียน
หรือว่าออกแล้วเนาะ
นั่นน่ะเทิงนั่นน่ะ
ออกแล้ว
เพิ่นออกอยู่ปหยังนั่น
เป็นปสองอีนั่นน่ะ
โอ
อีนี่ก็เคยขึ้นห้องห้องปสอง
้ เนาะเกือบปสองแต่เพิ่นก็ไปโรงเรียนอยู่หักหยุดก่อนเนาะเพราะว่า
หยุดบ่มีรถ
เมื่อยเมื่อยย่างไปแล้วเนาะ
เมื่อยยาง
มันไกล อืม
เห็นได้ความทุกข์ยากนี่แหล้วลูกเอ้ย
อันว่า อันว่ามันยังอันเฮาย่างมาคือเห็นตูบเรียนฉลายเห็นมันยังนี่ก่อยังเฮ็ดยังอัน นี่
อันนี้นะเออเลี้ยงหนูตะกี้ผุนหนูมันบ่มีในเกลือมันละปล่อยมันไป
โอ้เลี้ยงหนูหนูยังน่ะ
โดย หนูใหญ่
อืมหาปล่อยไว้ละ
หนูนี่จะเลี้ยงขาย
ว่าขายแหละตะกี้นะมันหักบ่ได้ขายแหละยาแหละปล่อยมันบ่มีข้าวเกลือมัน
ตั้ง ตั้งแต่แม่เลี้ยงนี่เคยขายอยู่บ่นี่
เคยขายกับตัวสามสิบตัวสี่สิบ
โอ้ตะกี้เมื่อก่อนน่ะบ่
แต่เมื่อก่อนผุน
อืมปัจจุบันนี่ปล่อยไว้แล้ว
ปัจจุบันนี่บ่มีปล่อยบ่แล้ว
เดี๋ยวมันลักไปนำบ่
ลักไปน้ำมันกระตายน้ำมันบ่มีข้าวกินมัน
โอ
แต่คน้เฮากินก็ยังบ่มีตอนเฮาช่วงดำนาเฮาบ่มีข้าว
เพราะว่า
เฮาขาดข้าวขาดน้ำกินขาดเงินขาดหยังขาดเบิดนะขาดเบิดทุกอย่างสิ่งอย่าง
โอ้เลยเลี้ยงบ่กุ้มมันก็เลยแม่ก็ปล่อยไปนำเนาะ
บ่มีหยัง โดยบัดสิฆ่ามันผัดสงสารมันบาน
เพราะว่าเขาเลี้ยงมากับมือเนาะ
เลี้ยงมากับมือเฮา
อืม
สงสารมันก็เลยปล่อยให้ไปหากินธรรมชาติมัน
อื
ระวังเด้อตามึง
ม อันว่าสาบานเพิ่นได้ลูกเพิ่นได้กินนมยังจากผู้น้อยน่ะ
กินนมแม่
โอ้ใครในแต่กินนมแม่เนาะ
เนาะ
ถ้าว่ากินนมพุ่นนี่ป้าตะเลี้ยง
บ่มีเงินซื้อ
โดย อันว่าขออนุญาตทั้งอันพ่อเพิ่นก็ไปก็บ่ได้โทรบ่ได้ข่าวมาเลยบ่
บ่บ่ได้ติดต่อมาเลย
จักปีแล้วจักโดนแล้วบ่นี่
อืมจะเข้าปีหนึงนี่เด้นี่
จักเดือนแล้ว สมอยเลยบ่ติดต่อมาเลย
บ่สมอยเลยบ่ติดต่อมาเลย
โอ้
เพิ่นปะแต่
โอ
นี่อยากได้เกิบอยากได้เกิบอยากได้เกิบไม่ได้หลูไอ้แม่ไปหาเกี่ยวหญ้าคนเด้อว่ะ
้ คนใดอยากได้เกิด
นี่แล้วอยากเข้าโรงเรียนมันมีเกิบใส่แม่ไปหาเกี่ยวหญ้าก่อนแม่สิหาขายว่ะ ซื้อเกิบให้หลาน
ง่ายยังแม่แม่ขาย
หญ้าค่า
เออขายเป็นลูกบ่
ขายเป็นหาบ
เป็นหาบหาบเท่าไรขาย
หาบหนึ่งเจ็ดสิบ
โอ้หาบมันเจ็ดสิบ
โอ้ย
ไปเกี่ยวอยู่ใช่ในในอัน
หานี่แหละหาน้ำหมูดอนให้ดอนหน้าคนนี่แหละ
หน้าหน้า หน้าคนบ่คือหน้าแม่เอง
หน้าแม่เองก็มีหาจกเอาบอลหาบบอลลูกบอลกำ
สี่ สี่นาที
โดย
มาโฮมกันเพราะได้เกิดให้ลูก
อืมให้ลูกให้หลานเนาะ
โดย
พ่อเพิ่นนี่อยู่แขวงใดเนาะอยู่อยู่บ้านเฮานี่บ่
เด้ครับ
อยู
บ้านเมืองเฮานี่บ่หรือว่าอยู่ต่างแขวงพ่อเพิ่นเอง
่ เออต่างแข็ง เราอยู่ปากซอง
อยู่ปากซอง
โอ
อ๋อเพิ่นเป็นค้นปากซอง
โดย
ก็คือแต่ปะกันนี่แต่ดนน่ะบ่
เอ้า บ่
ก็สิเข้าปีหนึงนี่เด้
ปีนึงปี
ปีหนึ่งปีปลายแล้ว
ยังคือได้ผัวกันอยู่คือจะคือได้อยู่ไกลแท้ไปพ้อกันได้นี่พ้อกันอยู่ไสนี่
มันสิฮอดขวบเลยเด้นี่เราไปนี่เดือน
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่ไส
สามบ่
อยู่โรงงานไม้อัด
โอ้โรงงานไม้อัด
เนาะ
ไปพ้อกันอยู่ในโรงงานเนาะ
อืม
เนาะ
นึกว่าโรงงานอยู่ประเทศไทยพุ่นนะ
บ่
ก่อนเพิ่นสิไปนะเพิ่นได้บอกอิหยังบ่เพิ่นได้เว้าอิหยังอยู่บ่ พ่อเพิ่นนี่นะพ่อน้อง
เพิ่นน่ะเมื่อบ้านก่อนเด้อเพิ่นน่ะเมื่อบ้านแต่เพิ่นก็บ่โทรมาเลย เพิ่นก็บ่ติดต่อมาเลย
เพิ่นมาขอมาไหว้มาขอข้างในบ่นี่
ไหวคอคักแน่
อ้าวบัดป้าแล้วก็บ่ได้เว้ากันบ่ซะ
บ่
เงียบเลย
เงียบเลยเพิ่นบ่สนใจนี่ก็เงียบเลยนี่ก็ได้
อืมก็เลยบ่ได้มันบ่มีคนตามคนหยังเนาะ
อืม
โดย
เฮาทุกข์ยากก็เฮาสิบ่ติดตามมันทุกข์ยากค่ารถค่าล่างเฮาไปอีก
มันบัด
มันไกล
นะ
ไกลเนาะ
เนาะโอ้
ลูกเอ้ย ค่ารถเฮาผัดสิจ้างรถจ้างล่างก็ไล่ค่าหันค่าหนีไปกัน พอดีมันยากเลยเฮายา
อันนั้นติด
โดย
โดย
อืม
อืมก็
เฮาผัดบ่มีเงินมีคำเฮาเป็นคนทุกข์คนยากเลยยาดอกลูกเอ้ยไว้ได้เพิ่น
อืม
ยังขึ้นฮอดจอดถึงเพิ่นก็มาว่ะเพิ่นบ่ขึ้นฮอดจอดถึงเลยก็
เพิ่นคิด
อืม
ยาว่ะ
ลูกงอแงอยากนอนเล่นเนาะ
โดย
อืมเที่ยงในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากนอนแน่นี่เนาะ
แม่นเอาเพิ่นไปนอนก่อนก็ได้เอ้ย
ก็เพิ่นบ่สำบายแน่เพิ่นก็เลยงอแง
บ่สำบาย
อ๋อ
บ่ลูก
อืม
บ่สบายบ่
โดย
อืม
โดยจ้ะ
อ๋อเป็นไข้บ่
บอกให้เอาไปหาหมอก็บ่มีเงิน
โดยจ้ะ
อื
หลานก็
ม เพิ่นเป็น
มีแต่ยาปลาร้าให้กิน
โดยโดยโดยเราก็บ่อยากกวนหลายดอกเนาะก็อีกก็อีกจักจังสี่ห้านาทีพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เพราะว่ารู้เรื่องราวละเอียดก่อนเนาะนี่ทางเราเข้ามาก็
เนี่ยแม่กับแม่เฒ่าเลี้ยง
อ่า
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
หลาน เฮ็ดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละหักบ่กุ้มอยู่กุ้มกินดอก
แต่ละปีได้แต่ได้แต่ละปีจักเชาะ
เฮ็ดไปซื้อ
บ่คุ้มกิน
ได้ปีห้าสิบหกสิบ
เอ้าไผพาเฮ็ดน่ะแม่
หลานเคย
หลานเคย
ผัวสะแป้งเพิ่น
โอ
โอ้
เพิ่น้มีครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอยู่เอาผัวบ้านไหนเด้
ผัวบ้านคอนแต้
โอ้ถือว่าอาศัยทั้งเพิ่นนี่เฮ็ด
อาศัยหลานเคยนี่แหละเฮ็ด
ไถไร่ไถนาเนาะ
โดยโดยโดย
โอ
สาวแป้ง้ก็เป็นลูกของสาวบานเนาะ
โดย
อ๋อ ยังดีแต่มีลูกเขยเพิ่นก็เนาะ
ได้
โดย
โดย ที่ว่าได้อุ้มชูซอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาประมาณนี้
อืม
โดย
อันว่าทั้งแม่หาเงินหาคำยามแลงซี้ก็หาจั่งใดก็เกี่ยวคือเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังซี้เด้
เกี่ยวหญ้า
ป๊อกแป๊กๆไปเนาะ
หาขัวหอย
โอ้ขาย
หาเก็บผักกิโชกกิชมน้ำมูไฮมูหน้าแล้วขาย
โอ
ผู้ใดก็ต้มขน้มให้หลาน
โดย
เห็นได้ทุกยากก็ยาไปอยู่ไปลูกเอ้ยว่ะ
โดย
อันนี้มาอยู่ดีไม่แห้งว่ะ ไหนมันถูกมันยากก็อดไปนี่แล้วปลูกผักปลูกหญ้านี่แล้วขาย
อืมอันน้องปลานี่ก็น้องปลาหน้าแม่บ่นี่ปล่อยอยู่บ่
บ่ได้มีปลาดอก บ่ได้เลี้ยง
บ่ได้ปล่อย
บ่บ่มีเงินชื่อใช่
ปลากับปลาในให้นาเฮาเนี่ยปลาธรรมชาติเนาะ
ปลาธรรมชาติ
ได้ปลาน้อยธรรมชาติแหละแม่มาปล่อยอยู่นี้บ่
นี่นี่
บ่ได้ปล่อยหยังเบิดปีนี่นะ
เคยเป้นี่
ก็สิว่าปล่อยห้าบ่มีทุนมีฮ้อนหรือยา
โอ้ ยังตูบนี่ก็ให้นอนอยู่ตูบนี่
แม่นี่แล้วนอน
เทิงเที่ยงพุ่นเลยจ้ะ
ทั้งเทียงกับลูก
โอ้แม่นอนนี่เลยเนาะ
เลย
อื
นอนอยู่นี่แหละ
บรรยากาศดีอยู่นี่กันเนาะ
นอนอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
ฟืนไฟต่อมาแล้วลงไฟได้บ่หรือว่าจังไดไฟแสงอาทิตย์บ่หรือว่าจังไดเนี่ย
ไพ่นี่แล้วไพ่ผ้าเพิ่นนี่แล้วเพิ่นนี่แหละ
ต่อลงมาเลยเนาะ
โตลงมานี่
โอ้ ถือว่าให้หน้าฟืนมีไฟแล้ว
ขอน้ำเพิ่นนี่แหละไพ่ค่ะ
โอ้ต่อเข้ามา
โดย
อืมอืมอืม
พอให้จะดึง
ยังไงอยู่ไปสามห้ามีฮอก
ว่าจังได๋ฮะ
เจ็ดนาที
อยู่พออยู่พอกินหวะ
อ่าทางน้องเพิ่นอันบ่ได้เรียนจักเดือนได้ฮะ
โอ้
เพิ่นบ่ได้เมื่อมื้อนี้
ใช้ไปอยู่บนมื้อนี้แหละบ่ได้เมื่อเพิ่น
อืมปกหากปกติยังเรียนอยู่
พัก
เฮียนอยู่กูมือไปอยู่กูมือหางย่างไป
หรือว่า หรือว่าเราเมื่อย่างมื้อนี้
อ๋อ
เมื่อย่างพักผ่อน
เราพักหยุดเนาะ
มามื้อนี้ว่าเพิ่นพักเด้ว่ะ
เพิ่นว่า
โดยโดยโดย
พัก
เนาะ
กับเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นพักนำบ่
เพิ่นน่ะเพิ่นครูเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้น่ะ
อื
โดย
ม
อันนี้ได้แล้วบ่สิบปีน้องสีเหลือง
สิบเอ็ดปีแหละ
เอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
เนาะ
แม่น
สิบเอ็ดปี
แม่นบ่น้องอยากได้รถถีบบ่
โดย
โอ้น้องอยากได้รถถีบ
ได้รถถีบตั้งใจเรียนบ่
คันได้รถถีบนี่ไปคุมื้อบ่ลูก
<laughs> มั่นใจ
โดย
กับเกิบเด้อเกิบก็อยากได้ โอ้อยากได้เกิบแน่อยากได้รถถีบ
โดย
น้อยเนาะ
ส่งเสือมีแล้วบ่ส่งเสือเจ้าน่ะ
มีอยู่
โอ้
มีอยู่กับอันเก่าหั่นแล้ว
มีอยู่ อันเก่า
โอ้
เก่าแก่ของหมู่เอาให้ของป้าท่าเอาให้แล้วก็เก็บไว้
หากแต่ แต่ว่ารถถีบเนี่ยน้องอยากได้รถถีบเนาะไปโรงเรียน
โดย
แต่ว่าเป็นได้เรียนอ่านได้เขียนออกแล้วบ่อ่านได้แล้วบ่อ่านได้อยู่บ่
โดย
หึ
โดย
อืมอ่านได้แต่ว่าเรียนเก่งอยู่เด้ซั่นน่ะ
อ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ให้
นั่นนั่น
อยากนอนเด้
แม่น
<laughs> จั่นน่ะเอาลูกก็นอนก็ได้เออ
แม่นอ่าทางเราก็บ่อยากรบกวนหลายเนาะเพราะว่าทาง
เออ
โดย
ลูกเพิ่นนี่ก็อยากนอนก็ทางเราก็สิได้ อำลาเนาะเพราะว่า
โดย
เรานี่ก็ อ่าให้กำลังใจหั้นแหละเนาะสู้ๆก่อน
โดยโดย
สู้ต่อไป
เพราะว่าทางเรามาถ่ายทำนี้ก็เพื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็น
โดย โดย
โดยอ้อนวอนผู้
เนาะ
โดย
อ่าดูตนน่าสงสารก็ติดต่อทางพวกเราได้เนาะอ่าทีมงาน
โดย
เพื่อว่าอยากให้ทางทีมงานเราแบบช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
YouTube เราพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากกินที่แล้ว
ถือว่า
แม่น
โดยเพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะ
เพิ่นก็ขาดเบิดทุกอย่างเลยเนาะแม่
โดย
เออ
คือน้องเพิ่นก็อยากได้รถถีบไปโรงเรียนว่าซั่นประมาณนี้เนาะ
เครื่องใช้เครื่องซอย อ่าจุดหลักๆนี่คือว่าทางน้องเพิ่นนี่ อยากได้รถถีบแน่ไปขี่ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
แล้วก็กับ กับจะได้เกิดใหม่นำเพิ่นว่า <laughs> เอาถ้าว่ามีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าเห็นในคลิปนี้หรือว่าสงสารทางน้องหรือว่าอยากให้ ทางทีมเฮาแบบว่าช่วยเหลือเนาะเป็นสะพานบุญให้
แม่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็
ทางเฮาก็ยินดีเป็น
น้องเพิ่นก็บ่มีพ่อ
ยินดีเนาะ
สะพานบุญให้เนาะ
เนาะประมาณนี้
เอ้าจังใดเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นลูกเพิ่นก็ลูกหลานเพิ่นก็อยากนอนน่ะเนาะ
อ่ะอ่ะ
โดย
อ่าสำหรับคลิปนี้
โดยอาสบายดี
ขอกล่าวคำว่าสบายด
เลยสบายดี
โดยโดยโดย
โดียสบายดี
สบายดี
โดยเนาะทางเราก็ได้โอ้ได้ลมก็ได้อ่ารู้จักเรื่องราว อ่าชีวิตครอบครัวเพิ่นที่ว่าทุกข์ยากก็ อ่าพอประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเลยเพราะว่า อ่า ถามตาบาสีเบิ่งนี่ก็ถือว่า อ่าพออยู่พอเพียงเนาะอันนี้ก็มีหนองปลา มี ไฟฟ้าเนาะก็แล้วแต่หรือว่าทางน้องเพิ่นอีกอ่ะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเฮานี่ก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชม จนจบคลิปพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ ทางน้องเพิ่นก็อยากได้รถถีบเนาะที่มา อ่าปั่นเมื่อโรงเรียนเพิ่นว่าทางน้องเพิ่นก็ อันนี้ก็คือสิเป็นไร่นาอ่าตะกร้าของทางเพิ่นเองเนาะ อ่าอ่ะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวศิลานี่ก็ยังเป็นหวัดเป็น <coughs> ยัง <coughs> ยังบ่ดีพอปานใดพี่น้องเอ้ย อ่ะมานี่ก็ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้อง